สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูสูตรเลขวิ่งบนล่างนะครับ 100% นะครับ จากงวดที่ผ่านมานะครับ สูตรวิ่งบนล่างของเรานะครับ คำนวณไว้ที่3กับ7นะครับ ซึ่งผลรางวัลออก807นะครับ2ตัวล่างออก92 7ก็มาในตำแหน่งหลักหน่วยบนนะครับ ก็ยังเดินต่อเนื่องนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ เราก็มาตามกันต่อในงวดวันที่1กรกฎาคมกันเลยนะครับ ผลรางวัลที่1ออก361 807 3ตัวท้ายครั้งที่1 228 3ตัวท้ายครั้งที่2 106ที่คิดสูตรนะครับหลักแสน1ครั้งนะครับบวกด้วยหลัก10บน1ครั้งหน่วยบน1ครั้งนะครับ หน่วยท้ายครั้งที่1 2ครั้งร้อยท้ายครั้งที่2 1ครั้งนะครับบวก5คงที่ แล้วบวกเพิ่มอีก4นะครับ6บวก0เป็น6 6บวก7เป็น13 13บวก6เป็น19 19บวก1เป็น20 20บวก5ได้25นะครับ เราก็ได้เลขเด่นตัวที่1คือเลข5 5บวกเพิ่มไปอีก4เป็น9นะครับเราก็จะได้เลขวิ่งบนล่างนะครับที่5กับ9นะครับในงวดนี้นะครับ งวดประจำวันที่1 กคนะครับ65ทีนี้เราได้สูตรนี้นะครับเราก็มาดูกันต่อในสูตรเลขเด่น4ตัวนะครับเด่นบนล่าง4ตัวนะครับ จากงวดที่ผ่านมานะครับเราคำนวณไว้ที่1 4 5 7นะครับ ชนกันที่เลข7ก็เลยฟันเลข7ให้นะครับ ก็ได้เป็นเลขวิ่งตัวเดียวนะครับ รางวัลออก07นะครับจับให้07มาต่อกันใน งวดวันที่1กรกฎาคมนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ เราจะใช้ผลรางวัลที่1มาคำนวณนะครับ 3 6 1 8 0 7 2ตัวล่าง92นะครับ เราจะใช้หลัก10บนบวกกัน2ครั้งนะครับ แล้วบวกได้3คงที่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ10บนคือเลข0 0บวกกัน2ครั้งก็ได้0นะครับ0บวก3คงที่ก็ได้3 3บวกเพิ่มอีก3เป็น6นะครับ6บวกอีก1เป็น7 7บวกอีก2เป็น9นะครับเราก็จะได้เลขเด่นนะครับบนล่าง4ตัวคือ3 6 7 9นะครับ งวดนี้ก็ชนกันที่เลข9นะครับสำหรับสูตรที่1กับสูตรที่2นะครับ นี่นะครับชนกันที่เลข9ก็ให้เน้นวิ่ง9ก่อนนะครับ แต่ถ้า9ไม่มานะครับ จับชุดก่อนนะครับ53 56 57 59 93 96 97 99แต่ถ้า59ไปบนนะครับ เราก็ มีเลขเด่นอยู่4 5ตัวนะครับ มา10หน่วยบนนะครับลองติดไว้ก่อนนะครับ จะใช้ปากกาสีแดงนะครับถ้า5กับ9ขึ้นบนนะครับ ก็จะมี50นะครับ51 52 57และ58 90 91 92 97และ98นะครับ งงกันไหมครับ012นะครับ ก็ได้มาจาก หลักแสนบวกกัน2ครั้งนะครับบวกได้หลักหน่วยล่าง2ครั้งนะครับ3บวก3เป็น6 6บวก2บวก2เป็น4นะครับ6บวก4ก็ได้012นะครับก็เป็นเลขเด่นบนนะครับ012แบบนี้นะครับ ส่วนเลข5กับ9นี่คือมาบนล่างนะครับ หรือเพื่อนๆจะเอา3 6 7 9ไปจับกับ012ก็ได้นะครับ แล้วแต่คนจะชอบกันนะครับ ในงวดนี้นะครับแต้ม2ตัวบนเราได้7 8 9 0 1 2 3 7 8 9 0 1 2 3นะครับ สำหรับงวดนี้ก็ ฟันยังไม่ได้นะครับ เน้นไปที่93แล้วกันนะครับ 93แล้วก็53นะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปเลขวิ่งบนล่างนะครับ มา 100% นะครับ คือเลข5กับเลข9นะครับ ชนกันที่เลข9นะครับ9ตัวเดียวนะครับชนกันทั้งสองสูตรนะครับ จะมาอย่างงวดที่ผ่านมาหรือไม่นะครับที่ชนกัน7ตัวเดียวนะครับ ก็ต้องมารอลุ้นพร้อมกันในงวดวันที่1กรกฎาคม 2565 นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเลือกหยิบจับลอตเตอรี่กันนะครับให้ถูกรางวัลกันด้วยทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ